แล้วก็เอาถุงใส่ สวัสดีค่ะ มาพบกันในช่องปุ๊กกี้สาวไทย ในชนบทประเทศเยอรมันนะคะ มุมตรงนี้ให้เห็นบรรยากาศ อันนี้เป็นผักป่านะ เรียกว่าดอกพวงไข่มุก ซึ่งสามารถเอาไปทำเป็นไข่เจียวได้วันนี้เราก็จะมาเก็บสดๆ มุมตรงนี้นะคุณมันเยอะมากเลยค่ะดู ดอกเขาเยอะมากๆเลย อันนี้เป็นหนึ่งอย่าง เอ่อ เรียกว่าผักที่สามารถหากินได้ง่ายๆในช่วงของหน้าร้อนในประเทศเยอรมันนะ คุณดูต้นเขาใหญ่มาก แล้วก็มีเยอะมากๆค่ะเนี่ย ซึ่งอันนี้เป็น เอ่อ ดอกพวงไข่มุกเอาไปเจียวไข่หรือไปลวกจิ้มก็ได้แล้วข้างบนสังเกตเป็นต้นเชอรี่ค่ะ ด้านบนเป็นต้นเชอรี่ ซึ่งอันนี้เราจะสามารถเก็บกินฟรีได้นะคะ ถ้าเกิดเขาโตแล้วเนี่ยเราก็จะสามารถกินฟรีได้ แต่ว่าสิ่งที่เราไม่ทำก็คือเราจะไม่ตัดกิ่งเขา เพราะว่ามันจะ มันจะเรียกว่าเป็นการทำลายต้นไม้แล้วเขาก็จะอนุรักษ์นะ สามีก็จะกระทืบนะ การที่เรามาเก็บนี่เก็บได้แต่อย่าหักกิ่ง อันนี้เป็นหนึ่งอย่างเลยที่คนเยอรมันเขาก็จะไม่ทำกัน คนเยอรมันเขาจะไม่กินนะคะ ส่วนมากเราเห็นแต่คนต่าง ต่างถิ่นที่มาเก็บต้นเชอรี่กินอย่างพวกคนไทยอย่างเงี้ย แล้วก็พวกประเทศอื่นที่ไม่ใช่คนเยอรมันแท้ๆเขาจะกิน วันนี้พาเก็บผักป่าชนิดหนึ่งตรงนี้ก็แล้วกันเนาะ เอาไปเจียวกับไข่มันก็จะอร่อยนะ คิดว่าน่าจะเป็นอย่างนั้นนะ แล้วก็ให้เห็นบรรยากาศ เอ่อ เรียกว่าธรรมชาติในเมืองของเราด้วยคุณมันเขียวขจีไปหมดเลยดูสิ อากาศก็ดีด้วยค่ะ อากาศเหมือนเมืองไทยเลยค่ะตอนนี้ อุ๊ย คนก็มาจูงหมาเดินตรงนี้ด้วย แล้วก็ปั่นจักรยานด้วย เราก็มาถ่ายวิวสวยๆ แล้วก็มาเก็บผัก เก็บผักป่าด้วยนะ อันนี้ โอ้ ดูสิดอกเขาเยอะมากๆเลยอ่ะ อันนี้เป็นความสุขของคนไทยเนาะที่อยู่ในต่างแดนเราก็จะมีความสุขช่วงนี้การปลูกผักในต่างแดน แล้วก็การเก็บผักป่า แล้วก็แชร์ประสบการณ์ต่างๆ สำหรับใครที่จะมาใช้ชีวิตในต่างประเทศนะอยู่อย่างไรให้มีความสุข อุ๊ย อันนี้ก็เยอะมากค่ะ เดี๋ยวเราก็ไปเก็บผักป่าด้วย วันนี้น่าจะได้เยอะ อุ๊ย ไม่มีใครแย่งเราตรงนี้ <laughs> ไปเก็บผักกันค่ะ อุ๊ย อันนี้ก็ ลูกเชอรี่คุณ มันกำลังจะโตแล้วค่ะ แล้วนี่ นี่จองไว้ก่อน มาจองไว้ก่อน อันนี้ชอบมากเลยบรรยากาศช่วงนี้นะ คุณจะบอกให้ มันดู มัน มันบรรเจิดไปหมดเลยเหมือนประเทศไทยเลย ใส่เสื้อผ้าก็เหมือนเมืองไทยด้วย นะ วันนี้เห็นบรรยากาศสวยๆ แล้วก็มาเก็บผักป่าชมธรรมชาติชนบทในประเทศเยอรมันด้วยกันนะคะ มุมตรงนี้ นี่ก็สวยค่ะ อันนี้ก็เต็มเลยค่ะ ผักดงผัก อันนี้จะเป็นผักป่า ชื่อว่าดอก พวงไข่มุกนะ อันนี้โอ้ย เราเอาไปทอดกับไข่เจียวได้นะเนี่ย เขาบอกว่าเอาไปเจียวกับไข่ได้นะคะ ในสวนของเราก็มีด้วยนะคะ อันนี้ หรือจะไปลวกจิ้มก็น่าจะได้นะ นี่มีเยอะเลยเราจะเก็บ วันนี้เราจะเก็บมุมนี้ค่ะ เดี๋ยวก่อนนะ ดูก่อน วิทางนี้ก็มีค่ะ อืม ทางนี้ก็มีค่ะ อุ้ยอันนี้เยอะเลยค่ะ นี่เราจะเก็บ เอาไปลองเจียวกับไข่ดูว่ามันกินได้ มันจะอร่อยไหม อืม อืม ที่มันเป็นดอกแล้ว แล้วก็ แล้วที่มันยังไม่ดอกด้วยค่ะ เพราะที่สวนของเราเราไม่เก็บเรา ให้มันดอกสวยๆ อันนี้มัน เป็นในป่าเราก็จะเก็บ เอาไป ทำไข่เจียวดูสิมันจะอร่อยไหม อืมอืมอืม อืมอืมอืม อืม ตรงนี้เยอะมากค่ะคุณ ตรงนี้เยอะมากค่ะ แล้วนี่ก็เป็นต้นต้นเชอรี่ค่ะ อันนี้เป็นความอุดมสมบูรณ์ของ เอ่อเมืองที่เราอยู่นะช่วงนี้ก็จะเบิกบานไปด้วยผักป่า อืม เยอะมาก คลิปนี้เราก็เก็บ ผัก เอ่อหรือว่าอะไรนะพวงไข่มุกนะเอาไปทอดไข่เจียวค่ะคุณ เอาไปเจียวไข่กินนะ อุ้ยต้นอ่อนๆค่ะ อืม ได้เยอะเลย อืมตรงนี้มีเยอะเลยค่ะคุณ ลูกค้าเยอะค่ะ อันนี้ก็เป็นผัก ป่าปลอดสารพิษนะคะ อุ้ยยอดอ่อนๆค่ะ อืม เยอะเลย อืม แล้วเราก็เอาถุงมาใส่ค่ะ อืม นู้นค่ะอู้ตรงนู้น ข้างบนนี้ก็มีอีกเยอะแล้วเนี่ย เราก็เก็บถึงค่ะเนี่ย เอาไปชิมดูสิมันจะอร่อยไหม เจียวไข่ ลวก จิ้มน้ำพริก น่าจะดีค่ะ อืมเยอะแล้วได้หนึ่งมื้อ